X กำลัง6พี่ก็ต้องแตกเป็นอะไรคะ x กำลัง6เกิดจากอะไร2อันที่คูณกัน ฮะ x กำลัง6 x กำลัง6เกิดจาก x กำลังอะไรคะน้องเปตอง ฮะ
X กำลังสาม
กับ
x กำลังสามค่ะ
ถูกต้องค่ะ x กำลัง3กับ x กำลัง3อ่ะปัญหามาแล้วอะไรวะคูณกันได้112ก็เหมือนที่พี่บอกถ้าเลขเยอะๆนะคะน้องจับแยกตัวประกอบค่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจัดเป็นคู่ๆเอาตอนหลัง1 1 2อ่ะหารสั้นลงมา แยกตัวประกอบด้วยจำนวนเฉพาะเอาแม่2แล้วกัน2 5 10นะคะเหลือ1 2 6 12ค่ะแยกไปก่อน อ่ะอันนี้ได้28นะคะแยกไปเลยค่ะ14แยกต่อค่ะได้7โอเคตอนนี้เลขที่น้องได้มาทั้งหมดคือ2 2 2 2แล้วก็7น้องจัดเป็น2กลุ่มเอามาคูณกันยังไงก็ได้แล้วให้มัน ลบกันแล้วได้6ให้มันลบกันแล้วได้6นะคะ อ่ะ พี่จะทำยังไงดีวะพี่ก็ลองคู่นี้ก่อนแล้วกัน2 2 4แล้วก็ชุดนี้2 2 4 4 7 28อ่ะแล้วเราก็ดูดิ ไอ้28กับ4เนี่ยมันสามารถเป็น6ได้ไหม เฮ้ยไม่ได้ว่ะ แสดงว่าอันนี้ไม่ได้ อ่ะจัดใหม่จัดใหม่เอาอย่างนี้ เอา2 3ตัวเลย2 2 4 4 2 8อ่ะแล้วก็7 2 14 8กับ14เฮ้ยมันลบกันเป็นเลข6ได้นี่ นี่แหละค่ะ ได้แล้วคือ8กับ14นั่นเองอ่ะแล้วก็เติมไป8กับ14ทีนี้ตรงกลางค่ะ ไอ้ตรงกลาง พี่ต้องการเป็นบวก6งั้นพี่ต้องเอาบวกให้ใครลบให้ใครคะน้องกระตัง ฮะ พี่อยากให้เป็นบวก6พี่เอาบวกให้ใครลบให้ใคร ฮัลโหล บวกให้ใครลบให้ใครคะ
ลบให้8บวก14ครับ
ลบให้8แล้วก็บวกให้14ดีมากค่ะ อ่ะ ข้อ55ค่ะข้อ55เฮ้ยไอ้นี่มันไปอยู่ด้านหลังว่า ก็กลับมาอยู่ด้านหน้าสิคะอ่ะ พี่เอากลับมาอยู่ด้านหน้านะ กลายเป็น หรือว่าใครจะคิดจากข้างหลังก็ได้นะแต่พี่ไม่ชอบอ่ะพี่ชอบไปอยู่ข้างหน้า อ่ะลบ x กำลัง4ลบ 11x กำลัง2แล้วก็บวก126ค่ะ ลบ x กำลัง4แล้วก็แตกออกเป็น อย่างละครึ่งใช่ไหมคือ x กำลัง2กับ x กำลัง2แล้วก็ค่อยให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็น เครื่องหมายลบค่ะอ่ะพี่ให้ตัวหน้าเป็นเครื่องหมายลบแล้วกัน ทีนี้ตัวหลังเอาอีกแล้ว126ใครมันจะไปนึกสูตรคูณออก เราก็ แยกตัวประกอบค่ะอ่ะ126นะคะ แยกไปเลยค่ะ อ่ะ126 2 6 12 2 3 6 2 3 6เอ้ยไม่ได้ดิ63จะหาร2ได้ไงแม่3ค่ะ3 2 6 3 1 3ค่ะ แล้วก็3 7 21ค่ะ น้องได้มาแล้ว4ตัวนะคะ เราก็ต้องหาว่าเฮ้ยเอาอันไหนดีวะคูณกันแล้วได้126อยู่แล้วแหละแต่มันต้อง ลบกันแล้วได้11ได้ด้วยอ่ะพี่ก็ลองจัดงี้2 3 6 7 3 21 6กับ21นี่มันจะกลายเป็น11ได้ไหมน้อง มันก็ไม่ได้ อ่ะงั้นพี่ ลอง3อันเลยอะ3 3 9 9 2 18กลายเป็น18คูณกับ7 18กับ7เฮ้ยมันสามารถกลายเป็น11ได้นี่ ใช่ปะ งั้นนี่แหละค่ะคำตอบของเราคือ18กับ7อ่ะเติมลงไปค่ะ18กับ7ปึ๊บเข้าไป ทีนี้ เนื่องจากข้างหน้ามีเครื่องหมายลบอีกแล้วค่ะเราต้องเช็คแบบใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะคะอ่ะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้ได้ 18x กำลังสอง ไกลคูณไกลค่ะได้ ลบ7